สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ มื้อนี้นะครับพี่น้องสิพา มาเบิ่ง พืชมหัศจรรย์อีก อีกชนิดหนึ่งพี่น้องที่ เป็นไม้ประดับ นะครับเป็นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อ ให้ลมเงาเพื่อฟอกอากาศนะครับเพื่อดูดสารพิษที่ ปะปนมาในอากาศพี่น้อง ไม้ชนิดนี้นะครับพี่น้องก็คือต้นจั๋ง ต้นจั๋งนี่เป็น ไม้อยู่ในตระกูลของปาล์ม นะครับพี่น้อง นะครับ ขยายพันธุ์โดย การแยกเอานอนะครับแยกเอาต้นไปปลูกเลยพี่น้อง ขุดเอาเงาเอาแยกเอาเอาเอาต้นเอานอไปปลูกเลยลักษณะใบเป็นแบบนี้พี่น้อง ไข่ ไข่ไว้กับไข่พี่น้องนี่นี่นี่ลักษณะใบของเรา เราเป็นมักที่เราเป็นพืชที่มัก อยู่ ที่ร่มลำไร นะครับแสงแดดหอดน้อยๆ ปลูกในอาคารบ้านเรือนก็ดีพี่น้อง นี่ไว้สำหรับฟอกอากาศ เบิ้งเบิ้งต้นเบิ้งเบิ้งโค่นพี่น้อง อยากให้ดีก็ จังบ้านหมอยาฮากไม้ปลูกใส่ ปลูกใส่ท่อ ใส่ท่อปูนท่อซีเมนต์ นะครับ ลักษณะลำต้นของเราพี่น้องคล้ายๆหวายแต่ว่ามีหนาม เป็นพืชที่ดูแลรักษาง่ายแล้วก็บ่ได้ เก็บกวาดใบเนาะใบบ่ได้โลน โดนๆจะได้ตัดแต่งกิ่งใบออกใบใดที่มันบ่อยู่ บ่เป็นระเบียบก็ตัดออก เราสิให้ใบสดแล้วก็เขียว อยู่ตลอดพี่น้อง เป็นพืชที่ บ่มักแสงหลายมักแสงน้อยๆแสงลำไร หมอยาฮากไม้ปลูกสามกอ นั่นกอหนึ่งพี่น้อง นี่กอหนึ่ง อ่าอยู่ไกลๆกอหนึ่งกอกอที่อยู่กลางแดดเนี่ยออกสีเหลืองๆจังหน่อยเราบ่มักแดดปานใด นะครับ คันกอได้ที่อยู่ในหล่มลำไรนี่ที่ออกเขียวงาม ปลูกเป็นหัวก็ดีพี่น้อง ปลูกตามตามริมหัวก็ดี ปลูกอยู่ใน อาคารก็ดี นะครับ บ้านนี้เป็นหุบบ้านมักมักใหม่อยู่พี่น้องมักพืช มักใหม่ประดับ แล้วก็ใหม่มงคลนำ นะครับ อ่า มื้อนี้นำเสนอไม้จั๋งพี่น้อง จัดว่าเป็นไม้ประดับที่น่าปลูกนะครับ บ่ได้ระบุถึงสรรพคุณทางยานะพี่น้องแต่ว่า เว้าในเรื่องไม้ประดับนะครับที่ ที่พี่น้องไปไสก็สิเห็นอยู่ที่ตามสถานที่ราชการเอ่ยตาม หมู่บ้านจัดสรร นะครับพี่น้อง จัดว่าเป็นพืชที่ที่น่าปลูกน่าหามาปลูกนะครับเพราะว่า นอกเหนือจากฟอกอากาศได้ดีแล้วก็ เป็นโฮมเงา นะครับเป็นโฮมเงาได้ดีนะครับ ดูดสารพิษที่ ปะปนมาในอากาศก็ดีพี่น้อง ครับประมาณนี้พี่น้อง อชอบวิดีโอนี้นะครับ กำลังแรงใจก็คือเก่าพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามคือเก่าเป็นกำลังใจให้กัน นะครับเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง